เอาอะ มันเต้นท่าเหี้ยอะไรของมันครับ
ไม่ได้ด้วยว่ะ
ครีมตามมึงครีม
อะไรเต้นกันเลย
อย่าเพิ่งคนละ30 วิ อย่าเพิ่งได้เอาอ่ะเขาอ่ะ
นะ
เร็วอ่ะ ครีมไป
ทำเหี้ยอะไรกัน
ได้
พี่เตรียม
1 นาทีพวกพี่ออกเลยนะ ดึงออกพี่ดานดึงออกนะ
พี่เล่น
ไปปะ มาแล้วครับสไตล์บ้านๆครับโอ้ย อีกหนึ่งดาวอีกครับโอ้จังหวะนี้ ต่อไปเป็นตาน้องดาของเรานะครับ
ไอ้บอสไอ้บอส
เร็ว
มาแล้วผม
ตาจังกล้องครับเอาละครับจังกล้องครับ
อะไรครับ ดูครับอนาคตเด็กไทยครับ อย่างนี้แหละครับอนาคตเด็กไทยไม่น่าจะใช่ครับ
เราจะมาเป็นโปรอ่านยูมาสโต แล้วตอนจบ
นี่เหรออนาคตเด็กไทยเราดูแล้วเราไปพิจารณากันนะครับ โย
เดี๋ยวเจ๊ขายดอกนะ
พาน้องเต้น เฮ้ยอันนี้เอาไปลง YouTube เลยเดี๋ยวเขาโดนแบนนะเว้ย เหมือนผีบ้าเลยเนี่ย
เฮ้ยเอาลงดูที่เป็นไหม
สำหรับเขาเนี่ย เราเปิดดูเลยนะ
ชื่อว่านี่เหลืออนาคตเด็กไทย
ใช่
ต่อไปพอละ
คู่กัน
นี่ครับน้องเพลงครับ